สวัสดีค่ะ วันนี้บุ๊งจะพาไปชิมอาหารไทยลักษณะแบบ fine dining ที่ห้องอาหาร Bangkok Heightz นะคะ อยู่บนโรงแรม The Continent Bangkok ที่อโศกค่ะ ตรงนี้เนี่ยห้องอาหารอยู่ที่ชั้น สามสิบเก้า กันเลย คือกดลิฟต์ขึ้นไปชั้นสูงสุดของโรงแรม แล้วก็เดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งจะเป็นห้องอาหารอยู่บน rooftop นะคะ มีที่นั่งทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ค่ะ นอกจากนี้ก็มีบาร์นะคะ พร้อมทั้ง DJ ที่จะมาบรรเลงเพลงให้เราฟัง ตรงนี้เป็น Smoke Negroni ค่ะ พอดีช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขามี Negroni Week นะคะ ซึ่งเครื่องดื่มเนี่ยก็จะทำมาจาก Campari ค่ะ แก้วที่เห็นนี่เป็นแบบ Smoke นะคะ ขอบอกว่ากลิ่น Smoke หรือกลิ่นรมควันเนี่ยมันอยู่ยาวนานมาก แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยค่ะ แก้วนี้ไม่หวานด้วยคือถูกใจบุ๊งนะคะ บุ๊งเป็นคนไม่ค่อยชอบทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบหวานๆ แก้วนี้ก็เลยมีกลิ่นหอมแล้วก็เตะจมูกมาก ตัวนี้จะเหมาะกับคนที่ชอบรสเปรี้ยวหวานนะคะ Campari Jasmine จะมีกลิ่นหอมของมะลินิดนึงค่ะเรามาดูอาหารกันดีกว่า ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่น lobster pairing bonanza ก็คือการเอากุ้ง lobster นะคะ มาปรุงอาหารสไตล์ไทยๆ แล้วก็นำมาจับคู่กับไวน์นะคะ มี สอง ราคาก็คือราคาแรก สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นี่เราสามารถที่จะเลือกเครื่องดื่มเป็น white wine หรือไวน์ขาวแล้วก็หรือ sparkling wine ได้นะคะ สอง แก้ว ถ้าเป็นราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่ก็ จับคู่กับแชมเปญกันไปเลยค่ะ ได้ สอง แก้วเช่นกัน อย่างที่เห็นในรูปนะคะ ของบุ๊งเนี่ยสั่งมาเป็นซอสพะแนงค่ะ ก็จะเป็นกุ้ง lobster ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับซอสพะแนง ซึ่งปรุงรสมาค่อนข้างเข้มข้นดีงามเลยทีเดียว คือกุ้งเนี่ยเขาเอาไปทอดก่อนให้แบบพอสุกนะคะ แล้วก็เวลาจะกินเนี่ยเราก็ราดด้วยซอสพะแนง ตัวก้ามกุ้งเนี่ยเขาก็ แกะแงะออกมาให้เรียบร้อยนะคะ เรียกได้ว่าเราก็จิ้มแล้วก็กินได้เลยว่างั้นค่ะนี่ให้ดูนะคะ ตัวซอสพะแนงเข้มข้นนะ ถือว่าอร่อยเลย คือปกติเวลาไปกินอาหารไทยตามโรงแรมเนี่ย รสชาติมันจะค่อนข้างเบาบาง แต่ที่นี่เนี่ย บุ๊งว่าเชฟเขาใช้เครื่องปรุงเครื่องเทศเข้มข้นถึงใจดีค่ะ ก็เหมาะสำหรับทั้งคนไทย แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสามารถ request ความเผ็ดได้ ก็คนต่างชาติก็มากินได้นะคะ เป็นที่ที่เหมาะจะพาแขกบ้านแขกเมืองมากิน แล้วก็กินลมชมวิวพร้อมกันไปค่ะ คราวนี้เรามาดูอาหารอย่างอื่นบ้างนะคะ เริ่มจากผัดไทย ผัดไทยนี่เป็นกุ้งมานี่คือแบบจานนี้อร่อยมากนะ บุ๊งชอบมากเลย คือเขาผัดมาเส้นกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็รสชาติเข้มข้น มีห่อไข่มาเรียบร้อยนะคะ สวยงาม Presentation ก็ดีค่ะ ถัดมาก็จะเป็นจานแลมแชง ตัวนี้เนี่ยคือเขาทำเป็นมัสมั่นค่ะ แล้วก็แลมแชงคือการเอาขาแกะนี่อบตุ๋นจนเปื่อยนะคะ แล้วก็มาคลุกกับ เอ่อ เครื่องเทศนำมาทำเป็นแกงมัสมั่นแบบนี้ค่ะ รสชาติเข้มข้น อันนี้คือทานกับข้าวสวยนะคะ จะให้ดูว่าข้างในเนี่ยเขาทำมาเรียบร้อย คือปกติเนื้อแกะเนี่ยถ้า เอ่อ เอามาย่างธรรมดามันก็จะมี texture มีความเหนียว แต่ตัวนี้นี่คือสามารถใช้ส้อมเขี่ยออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำพะแนงค่ะ รสชาติเข้มข้นจริงๆ ต่อมาเป็นปีกไก่ทอดน้ำปลา จานนี้สั่งมาให้สองหนุ่ม ออโต้กับโอเว่นกินนะคะ บุ๊งไม่ได้ชิมแหละ แต่ว่ามาเกินเป็นจานแบบนี้ แล้วก็ราคาเท่านี้บุ๊งว่าโอเคสำหรับร้านอาหารที่เป็น fine dining นะคะ ราคาถือว่าไม่แรง จานนี้เป็นจานที่บุ๊งชอบมากเลยข้าวอบสับปะรดค่ะ สั่งเป็นแบบเนื้อหมูมานะคะ ด้วยความที่ว่าชอบกินกุนเชียงด้วย พอเห็นกุนเชียงแล้วก็กรี๊ดค่ะ ข้าวเนี่ยเขาผัดกับผงกะหรี่มีกลิ่นหอมใส่ลูกเกดนะคะ หวานๆนิดนึง หวานนี่คือหวานจากลูกเกดนะ แล้วก็มีโรยด้วยหอมเจียวข้างบนค่ะ ต่อมาเป็นจานเนื้อวัว Australian ribeye นะคะ ทำเป็นแบบจิ้มแจ่วค่ะ คือเขาย่างสั่งแบบสุก medium rare ค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วของที่นี่เนี่ยเขาใส่มะขามด้วยนะคะ จะออกแนวเปรี้ยวหวาน เผ็ดนิดเดียวค่ะ ไม่ได้เผ็ดมากนัก นี่ เพราะฉะนั้นน้ำจิ้มแจ่วที่ใส่มะขาม มะขามเปียกนะคะ มันก็จะมีความเข้มข้นแบบนี้เลย อร่อยดีแหละ ก็คือเวลากินเนี่ยหั่นมาไม่เหนียวเลยนะคะ มาเป็นจานร้อนก็จริง ต้มยำกุ้งค่ะ รสชาติแซ่บเข้มข้น มีความเปรี้ยวนำ ไม่ค่อยหวาน คือปกติเนี่ยเวลาไปกินอาหารไทยบางทีติดหวานนะคะ แต่ที่นี่เนี่ยอาหารไทยอย่างเช่นจานนี้เนี่ยต้มยำกุ้งไม่หวานเลยค่ะ ใช้ได้ ขนมหวานเป็นบัวลอยค่ะ เขามีความเก๋ไก๋นะ คือเขาใส่ไข่นกกระทามาเป็นไข่หวานแหละจะบอกให้ ยังไงลองไปชิมกันดูได้ที่ Bangkok Heightz ค่ะ